เก็บเห็ดร่มกับป้าอีกเนาะ เห็ดร่มขาลายจ้า เก็บเอาไปตาก ไปกินหน้าหนาว ผัดเผ็ดก็อร่อยผัดกะเพราก็แซ่บ เห็นไหม เก็บได้เยอะแล้วนะเห็นเปล่า เนาะไป หาที่ตรงไหนมีอีก ไม่ได้มาหาเห็ดผึ้งหรอกค่ะ ป่าเนี้ย ป่ายังไม่เจอเห็ดผึ้งหวานสักดอกเลย ฮะ พาทุกคนมาเก็บเห็ดร่มดีกว่าเนาะ เห็ดร่มกำลังออกตุ่มๆเต็มเลย ป่ะเดี๋ยวป้าเจอกลุ่มเยอะๆก่อนเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะ เจอแล้วค่ะ สองดอก เห็นไหมเก็บตุ่มๆเขาค่ะเอาไปตากไว้กินหน้าหนาวเนาะ เพราะอะไร ถ้าเก็บดอกบานๆมันไม่ค่อยหอมนะคะ ตากแล้วมันออกกลิ่นเหมือนเห็ดเน่าอ่ะป้าเลยไม่ค่อยชอบ เก็บดอก บานๆเขาเนาะเนี่ย เนี่ยดอกตุมๆประมาณเนี้ย ตากหอมมากเลย เห็นป่าดอกบานๆเขานู่นป้าไม่ค่อยอยากได้ หาต่อเนาะเดี๋ยวเจอ ถ่ายให้ดูอีก สามพี่น้องสวยมาก เห็ดร่มขาลายจ้า ป้าชอบนะผัดกะเพราอร่อยมากเลย ใส่กะเพราเยอะๆเนาะ ป้าก็เก็บกะเพราตากแดดไว้ <laughs> ไม่ใช่ตากแดดหรอกค่ะไม่มีแดดให้ตาก เครื่องตากเนาะ จ้าป้าเอาใส่เครื่องตากไว้ เก็บในสวนตัวเองนี่แหละจ้า เดินดูต่อ สวยมากเลยเห็นไหมคะนี่ กำลังขึ้นมาตุ่มๆเลย เนาะ สวยสวย นี่ ป้าป้าก็ได้เยอะแล้วนะ หาต่อ ดอกนี้สวยมากเลยเห็นไหม นี่สวยสวยเนาะโห ดูสิเห็นไหมคะ นี่เห็ดร่มลักษณะเขาเป็นอย่างนี้เนาะ หลังแตกๆเนาะขาลายๆค่ะ อร่อยค่ะ ป้าน่ะชอบนะเห็ดร่มอ่ะชอบมากกว่าเห็ดผึ้งหวานอีกเห็นไหม พามาเก็บเห็ดร่มเนาะเนี่ยเขากำลังขึ้นใหม่ๆนะคะ เนี่ยสักพักหนึ่งอ่ะ บานเต็มป่าเลยค่ะ เห็นไหมคะป่าโล่งๆนะ นี่ค่ะ เนี่ยเห็ดร่มเขามักจะขึ้นป่าแบบนี้แหละค่ะ เต็มเลยเดี๋ยวคราวหน้านะป้าจะพามาดูอีกนะจะพามาดูตอนเห็ดร่มเขาบานเนาะ จะได้เห็นเนาะเขาบานสวยมากนะดอกใหญ่อุ้ยป้าเจออีกแล้วดอกนึง นี่เขาอยู่ตรงนี้ป้ามองไม่เห็นเนาะ โอ้สวย เห็นไหมป้าชอบเก็บดอกตุมๆไปตากเนาะ ดอกมันบานตากแล้วกลิ่นเขาเหม็น เหม็นเหมือนเห็ดเน่านั่นแหละค่ะ มาโอ้นี่ดอกหนึ่ง เห็นไหม ออกอ่อนๆมันอะ ตากขาเขาด้วยเนาะมีตัวน้องน้อยอยู่ในนี้ด้วยตัวทาก เห็นไหมคะนี่ เอาเขาออกเนาะเดี๋ยวติดไปบ้านไม่ไหว เอาออกดีกว่าเขาจะได้หากินต่อไปได้ สวยเนาะ ถุงคู่ใจป้า ไปไหนไปกันถุงตัวเนี้ยชอบ ดูน้องทากสิคะ กินอย่างอร่อยอร่อยเลยค่ะ <laughs> อ้วนซะเรานี่ ขอดอกนี้นะ กินดอกนั่นไปนะ ป้าจะเอาดอกนี้เนาะ โห อยู่กันเป็นฝูงเลยค่ะ มีน้องด้วย โอ้ เสียงเขาอีนี่แหละค่ะ คราวนู้นไปเก็บเห็ดผึ้งเนาะ คนก็ล่าสัตว์ อ้าวคราวนี้ก็ตัดต้นไม้อีกค่ะ โอ้ เสียงตื้นๆนี่ไม่ใช่อะไรหรอกค่ะเขาตัดต้นไม้เนาะ ดอกนี้เขาสวยมากเนาะ แต่น้องทาส <laughs> น้องทาสเขาคลองแล้วค่ะ โห หลับปุ๋ยเลยเนี่ย อิ่มซะละนังเนี่ย <laughs> โอ้ย เขากินอิ่มเขาหลับ น่าเอ็นดู <laughs> ตุ้ยตุ้ย โอ้ ดูความน่ารักของทากสิ โห อ่ะ นอนหลับฝันดีนะ ดอกอ้วนค่ะ ดอกนี้ก็สวยค่ะ อยากให้ทุกคนได้กินกับป้าอีกจังเลย เนาะ นี่ เห็นเปล่า เก็บได้เยอะนะ ป้าอยากเก็บเยอะๆมากกว่านี้นะ เดี๋ยวป้ามาเก็บ เรื่อยๆเลยค่ะ เห็ดร่มอ่ะ จะไปตากไว้กินหน้าหนาวเนาะ ป้าเดินมาก็มาเจอเห็ดที่เนี่ยจ้ะ ใครกินเป็นบ้าง เห็ดอะไรคะ สวยสวยเนาะ กินเป็นไหมคะ เขาสวยมากเลยนะ โอ้ สวยจ้า เขาแก่แล้วนะ เนาะ สีอย่างนี้แก่แล้วเปล่าวะ สวยสวย สวยนะคะ ถ่ายรูปสักหน่อยก่อน เก็บ นู่นอีกเนาะ ยังเล็กเก็บ นี่เห็นไหมคะ เยอะแยะเลย ถ่ายรูป กล้องเป็นอะไรคะเนี่ย เอาละค่ะ เดี๋ยวป้าก็ จะเก็บไปคนเดียวก่อนเนาะ ลาทุกๆคนแล้วค่ะ เนาะ เมม ถ่ายไปเดี๋ยวเมมเต็มแล้วค่ะ โอเคค่ะ นาทีก็โอเคแล้ว ขอบคุณมากนะคะ อย่าลืมกดติดตามป้าด้วยเด้อ กดไลค์กดแชร์ให้ป้าด้วยนะคะ นอนหลับฝันดีนะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณมากนะคะ